เมื่อไหร่ที่เราเป็นบุคคลสาธารณะทางโซเชียล เราต้องน้อมรับคำคอมเมนต์คำติคำด่าคำเตือนของประชาชน อย่าสวนกระแส อย่าไปด่า อย่าไปเกรียนใส่เขา เราน้อมรับคำเกรียนอย่างเดียว ผมยืนอยู่บนโลกโซเชียลมา 8 ปี ผมยอมเจ็บ ยอมปวด ยอมรับคำด่ามาโดยตลอด ถ้าย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ผมไปออกรายการเจาะใจ ที่ไปนั่งคุยกับดูสัญญา ผมโดนด่าเยอะแยะมาเมื่อ 8 ปีที่แล้วว่า มึงขี้โม้ขี้คุย มึงจะจับโจรได้ไหม อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมฟัง ผมไม่เถียงและไม่เคยโต้ตอบ ก้มหน้าก้มตาทำงาน เมื่อวานผมก็เพิ่งจับคดีฆ่า ถ้าย้อนกลับมาเมื่อ 8 ปี เฉพาะคดีฆ่าเกือบจะ100 ราย ผมทำของผม หากใครติดตามผมมานาน ผมไม่เคยโต้แย้ง ผมไม่เคยเอาความได้เปรียบไปเหยียบย่ำใคร ผมอยู่ของผมก้มหน้าก้มตาทำความดีอย่างเดียว ในขณะที่ผมเดินบนเส้นทางของความดี ผมไม่เคยไปแขวะใครข้างทาง ผมรักประชาชน และรักคำทุกคำตัดสินของประชาชนที่เขามองผมมา ในฐานะผมเป็นผู้ที่มีสื่อที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก ใครจะด่าจะว่าผม ผมไม่สนใจครับ ผมน้อมรับอย่างเดียว ไม่เคยโต้แย้ง จะมุ่งมั่นทำแต่ความดี คิดดีทำดี และที่สำคัญครับ ผมไม่เคยหิวแสงครับ อยู่ในโลกส่วนตัวของผม โลกของความอินดี้ของผม ผมเล่นโซเชียลอย่างเช่นกับปุถุชนทุกๆคนที่เล่นโซเชียลนะครับ ใครจะด่าจะว่าอย่างไรผม ผมไม่สนใจ ขอบคุณทุกคำแนะนำขอบคุณทุกคำเตือน ผมสัญญาครับ ผมจะไม่ให้ใครมาพูดกับผมว่าเหี้ยกูอุตส่าห์ติดตามมันมานาน ไม่น่าเป็นแบบนี้เลย ผมจะไม่ให้เขาพูด ผมมีแต่จะทำให้ทุกคนพูดว่า แต่ก่อนกูเคยเกลียดมันนะไอ้จอนนี่ ตอนนี้กูแม่งโคตรชื่นชอบมันเลยว่ะ ขอบคุณนะครับ